เกิดอะไรขึ้นครับ เกมที่ฮุนเซนคิดว่าจะใช้บีบไทย ตอนนี้ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองจนระส่ำระสายไปทั้งประเทศแล้วครับ ล่าสุดกัมพูชากำลังจะขาดแคลนน้ำมัน ราคาพุ่งทะลุเพดาน ข้าวของเครื่องใช้แพงขึ้นทุกหย่อมหญ้า และที่หนักที่สุดคือ เริ่มมีสัญญาณการแตกคอกันเองภายในแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเจาะลึกให้ฟังครับว่าทำไมเกมนี้ตระกูลฮุนถึงเดินหมากพลาดอย่างมหันต์และทำไมคนไทยถึงสบายใจได้เลยว่าเรายังเป็นต่ออยู่หลายขุมครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live นะครับ ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหา เราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่ทุกคนกำลังจับตามมองกันอยู่ครับ นั่นก็คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ดูเหมือนจะตึงเครียดขึ้นทุกวัน แต่ความจริงเบื้องลึกเบื้องหลังมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ อย่างที่หลายท่านทราบกันดีครับว่าสถานการณ์ตอนนี้มันร้อนระอุขึ้นมาจากการกระทำของฝั่งกัมพูชาเอง ที่นับวันยิ่งเล่นใหญ่เกินเบอร์ครับ <laughs> ล่าสุดนี่ถึงขนาดออกมาทำนายทายทักการเมืองบ้านเราเลยนะครับ บอกว่าอีก 3 เดือนไทยจะมีนายกคนใหม่ แถมรู้ด้วยนะว่าเป็นใคร แต่ไม่บอก โอ้โห เป็นนักวิเคราะห์การเมืองไปแล้ว แล้วพอโดนคนไทยที่ตามข่าวสารแห่เข้าไปคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียเยอะๆเข้าหน่อยก็โวยวายหาว่าเราจัดทัวร์ไปลงแหมคนเขาตามข่าวกันรายชั่วโมงขนาดนี้ครับการตอบโต้ของไทยด้วยการยกระดับควบคุมด่านชายแดน จึงเป็นสิ่งที่ตามมา ซึ่งมาตรการนี้เองครับที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งกัมพูชา อย่างที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าหลังจากที่เราเริ่มใช้มาตรการตอบโต้ไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับกัมพูชาบ้าง แล้วทำไมผมถึงบอกว่าเกมนี้ตระกูลฮุนเดินหมากพลาดอย่างมหันต์ครับ จุดที่เจ็บที่สุดและเป็นแผลที่เขาทำตัวเองล้วนๆเลยนะครับ คือเรื่องน้ำมันครับ ต้องเข้าใจโครงสร้างก่อนว่าเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยพึ่งพาน้ำมันจากประเทศไทยแบบสุดๆ ข้อมูลระบุชัดเจนว่าน้ำมันกลั่นที่กัมพูชานำเข้ามาจากไทยสูงถึง 8.8% หรือเกินกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งหมด มันคือเส้นเลือดใหญ่ของเขาเลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าใครเป็นคนตัดเส้นเลือดนี้ ไม่ใช่ไทยนะครับ ทางการไทยเราไม่เคยมีนโยบายห้ามขายน้ำมันให้กัมพูชาเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นรัฐบาลกัมพูชาเองที่ประกาศกร้าวออกสื่อว่าจะงดซื้อน้ำมันจากไทย แม่เหมือนเป็นการแสดงละครการเมือง โชว์ให้คนในประเทศเห็นว่าเราก็อยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งไทย ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ วินาศสันตโรสิครับ ทันทีที่ประกาศไป ราคาน้ำมันในกัมพูชาก็พุ่งพรวดพรวดเลย มีรายงานว่าราคาเบนซิน แพงกว่าฝั่งไทยเกือบลิตรละ 10 บาท เกิดภาวะขาดแคลน คนแห่กันไปตุนน้ำมันจนถึงกับที่มีคนกัมพูชา ขับรถข้ามมาเติมน้ำมันฝั่งไทย จนด่านแทบแตกก่อนที่เราจะคุมเข้มด่าน นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของการตัดสินใจทางการเมือง ที่สวนทางกับความเป็นจริงทางเศรษฐกิจครับ และที่น่าคิดไปกว่านั้นคือ มีการวิเคราะห์ว่าการทำแบบนี้อาจจะไปเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ในกัมพูชา อย่างกัมพูเจียเตล่า ซึ่งมีข่าวลือหนาหูว่าตระกูลฮุน ถือหุ้นอยู่ผ่านนอมินี พูดง่ายๆ คือ ประชาชนเดือดร้อน แต่คนบางกลุ่มอาจจะรวยขึ้นจากวิกฤตนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะครับ วิกฤตน้ำมันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งครับ ผลกระทบมันลามไปทั่วเหมือนโดมิโน พอราคาน้ำมันซึ่งเป็นต้นทุนหลักของการขนส่งพุ่งสูงขึ้น ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่างก็แพงขึ้นตามไปด้วย ประชาชนที่หาเช้ากินค่ำก็รับภาระกันไปเต็มๆครับ การค้าชายแดนที่เคยคึกคัก โดยเฉพาะที่ด่านอรัญญประเทศซึ่งมีมูลค่ากว่า 40,000 ล้านบาทต่อปี ตอนนี้แทบจะเป็นอัมพาต สินค้าจากไทยที่เคยเป็นของจำเป็นในชีวิตประจำวันของคนกัมพูชาก็เข้าไปไม่ได้ วัตถุดิบจากกัมพูชาที่จะส่งมาไทยก็ออกมาไม่ได้ มันติดขัดไปทั้งสองทาง แต่คนที่เจ็บหนักกว่า คือฝั่งที่พึ่งพาเรามากกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยครับ เพราะไทยคือคู่ค้าอันดับหนึ่งของเขา อุตสาหกรรมหลักๆ ของเขาก็โดนเต็มๆครับ อุตสาหกรรมสิ่งทอและการเมนต์ที่เป็นหัวใจของการส่งออกก็ขาดแคลนวัตถุดิบที่ต้องนำเข้าจากไทย ภาคการท่องเที่ยวที่เคยมีคนไทยเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่ง ตอนนี้ก็ซบเซาอย่างหนัก โดยเฉพาะเมืองชายแดนอย่างปอยเปตที่เคยรุ่งเรืองด้วยบ่อนคาสิโน ตอนนี้มีข่าวว่าเงียบเป็นป่าช้า พนักงานตกงานกันเป็นแถว และบ่อนหลายแห่งเตรียมปิดตัว ภาพรวมทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจกัมพูชาครับ ที่แม้จะดูเหมือนโตเร็วในช่วงหลัง แต่โครงสร้างจริงๆยังพึ่งพาปัจจัยภายนอกสูงมาก โดยเฉพาะพึ่งพาประเทศไทย เมื่อเกิดการกระทบกระทั่งแค่ครั้งเดียว ก็สั่นสะเทือนไปทั้งระบบครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่พี่น้องคนไทยฟังแล้วน่าจะสบายใจขึ้นครับ เรามาดูที่ข้อมูลเชิงเปรียบเทียบกันแบบชัดๆ เลยว่าทำไมเราถึงบอกว่าเราเป็นต่ออยู่หลายขุม ด้านเศรษฐกิจ GDP ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 515,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ส่วนของกัมพูชาอยู่ที่ประมาณ 32,000 ล้านดอลลาร์ พูดให้เห็นภาพคือเศรษฐกิจเราใหญ่กว่าเขาประมาณ 16 เท่า สายป่านเรายาวกว่าเยอะมากครับ ด้านการทหาร ข้อมูลจาก Global Firepower ปี 2025 จัดอันดับให้กองทัพไทยเราแข็งแกร่งเป็นอันดับที่ 25 ของโลก ในขณะที่กัมพูชาอยู่อันดับที่ 95 ห่างกันเยอะมากครับ ด้านงบประมาณกลาโหม เราใช้งบประมาณด้านความมั่นคงประมาณ 5,890 ล้านดอลลาร์ ส่วนกัมพูชาใช้งบประมาณ 860 ล้านดอลลาร์ และด้านกำลังทางอากาศ โอ้โห อันนี้ยิ่งชัดครับ เรามีอากาศยานรวม 493 ลำ มีเครื่องบินขับไล่ 72 ลำ ในขณะที่กัมพูชามีอากาศยานรวมแค่ 25 ลำ และไม่มีเครื่องบินขับไล่เลยแม้แต่ลำเดียว เรียกได้ว่าน่านฟ้าเราครองได้อย่างสมบูรณ์ครับ ข้อมูลพวกนี้มันบอกอะไรเราครับ มันบอกให้เห็นว่านี่ไม่ใช่การต่อสู้ของมวยรุ่นเดียวกันเลยแม้แต่น้อย ศักยภาพที่เราเหนือกว่าในทุกมิติทำให้ประเทศไทยอยู่ในจุดที่ได้เปรียบ สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง ไม่ต้องตีโพยตีพายเหมือนอีกฝั่ง แม้จะสื่อต่างชาติอย่าง The Wall Street Journal หรือ Bloomberg ก็ยังมองว่าเศรษฐกิจไทยเรามีเสถียรภาพ แม้จะมีประเด็นการเมืองภายในอยู่บ้างก็ตามครับ แต่ในท่ามกลางความขัดแย้งนี้ มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำและอยากให้พวกเราคนไทยเข้าใจตรงกันครับ คือคนที่เราควรจะเห็นใจที่สุดในเรื่องนี้ ไม่ใช่รัฐบาลกัมพูชา แต่คือประชาชนชาวกัมพูชา คนธรรมดาธรรมดาที่หาเช้ากินค่ำครับ พวกเขาคือคนที่ต้องเจอกับราคาน้ำมันแพง ของกินของใช้ขึ้นราคา พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของไม่ได้ เกษตรกรที่ส่งผลผลิตข้ามมาไม่ได้ หรือพนักงานที่ต้องตกงาน ความเดือดร้อนทั้งหมดนี้
เกิดจากการตัดสินใจทางการเมืองของผู้นำของเขาเพียงแค่ไม่กี่คน
และสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยก็คือ แม้สถานการณ์จะตึงเครียดแค่ไหน ยังมีการเปิดด่านให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอยู่เสมอ เช่นการอนุญาตให้น้องๆนักเรียนชาวกัมพูชาข้ามมาเรียนฝั่งไทย หรือรับผู้ป่วยฉุกเฉินมารักษาพยาบาล นี่คือสิ่งที่ตอกย้ำว่าศัตรูของเราไม่ใช่ประชาชนชาวกัมพูชา เรายังมองเขาเป็นเพื่อนบ้านเสมอครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นอะไรครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าความขัดแย้งที่ประทุขึ้นมา ไม่ได้เกิดจากความแข็งแกร่งของกัมพูชาเลยครับ แต่ตรงกันข้ามมันเกิดจากความอ่อนแอ และความจนตรอกของระบอบฮุนเซนต่างหากครับ นี่คือการสร้างสถานการณ์เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศของตัวเอง เป็นการปลุกสแกรนชาตินิยมเพื่อรักษาฐานอำนาจที่กำลังสั่นคลอน แต่เกมนี้มันเป็นเกมที่เขาคิดผิดมหันต์ครับ เพราะแทนที่จะทำให้ตัวเองดูแข็งแกร่ง กลับกลายเป็นการเปิดแผลความเปราะบางทางเศรษฐกิจของประเทศตัวเอง ให้คนทั้งโลกได้เห็น และสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนของตัวเองอย่างแสนสาหัส ดังนั้นพี่น้องคนไทยสบายใจได้เลยครับ ประเทศไทยเรายังแข็งแกร่งและมั่นคง มีศักยภาพเหนือกว่าในทุกมิติ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องของคนไทยกับคนกัมพูชา แต่เป็นเรื่องของระบอบฮุนเซน ที่กำลังจนตรอกและดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตัวเองเท่านั้นครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ไลน์
@KimPropertyLive.
วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝากใครสนใจสมัครสัมมนาแคปหน้าจอตอนนี้ แล้วบอกแอดมินว่าขอโปรสันติ มีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ